สวัสดีครับผมนายสุปกรณ์คมเสนนะครับวันนี้จะมาเสนอโครงงานเก้าอี้ไม้อัดนะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับก็มี หินเจียนะครับ ตอนแรกต้องมีไม้ก่อนนะครับซื้อไม้มายาวๆตัดนะครับ แล้วก็ ใช้ วัดนะฮะใช้ที่วัดนะ วัดตามให้มันเท่ากัน ครับแล้วก็ ใช้เลื่อยไฟฟ้านะ ตัดไม้ให้มันเท่ากันเข้ารูปเข้าทรงนะครับผม แล้วก็ เราก็ใช้เป็นปืนนะ ปืนยิงไม้นะยิงเข้าไปให้มันอยู่แน่นๆนะครับผม แล้วก็ น็อตนะขันน็อตเข้าไป ตามจุดที่ต่างๆนะครับขันน็อตเข้าไปให้มันแน่น โดยไขควงไฟฟ้านะครับ ก็ใบขัดครับ ขัด เจียขัดให้มันเรียบฮะ ใช้เป็นกระดาษทรายก่อนแล้วก็ตามด้วยดีนะอันนี้ขัดให้มันหยาบนะ ให้มันไม่มีเสี้ยนนะครับผมแล้วอันนี้ขัด ให้มันเรียบให้มันเรียบ ให้มันเรียบไม่มีเสี้ยนไม่มีหลุมนะครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำนะครับ ขั้นตอนการทำก็ต้องมีไม้นะครับผม ไม้แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะจะตัดไม้ เป็นสั้นๆวัดให้มันขนาดเท่ากันนะครับ วัดให้มันสั้น แล้วก็ตัดเจียวัดใช้ตลับเมตรนะครับวัด ให้มันเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ใช้ปืนลมนะฮะเป็นลูกแม็กนะยิงเข้าไป วางขาโต๊ะนะฮะ เสร็จแล้วก็ใช้ด้วยไขควงไฟฟ้านะครับผม ไขควงไฟฟ้ายิงฝังเข้าไปฮะเพื่อความแน่นนะแข็งแรง แล้วก็ การขัดนะใช้หินเจียนะครับขัด จะใช้ใบ กระดาษทรายนะ เพื่อความเรียบนะ ขัดให้เรียบเพื่อไม่มี เสี้ยนนะฮะเสี้ยนมันตำได้เวลานั่งแล้วก็ สามารถเอาไปนั่งได้นะครับนั่งเล่นทำเพื่อน ไม่โยกเยกนะแข็งแรงนะครับยิงอันนี้เข้าไป แข็งแรงเลย ต่อไปเป็นประโยชน์ที่ได้จากการทำเก้าอี้นะครับผม ประโยชน์ที่ได้เลยก็คือ เราต้องมีสมาธินะครับ เวลาทำ ยิงตะปูยิงน็อตนะฮะ ใช้หินเจียขัดเราต้องมีสมาธินะฮะเราต้องนี่แล้วก็เวลาจับเลื่อยไฟฟ้านะต้องจับให้ถูกวิธีนะครับผม เพราะอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันตรายนะครับผมอย่างปืนลมเนี่ยปืนลม ยิงเวลายิงนะครับมันจะแรงมากมันจะเด้งกลับมาต้องจับให้ถูกวิธีนะจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็หินเจียนะหินเจียเวลาขัดเราต้องขัดแล้วกดไม่แรงนะให้เครื่องมันไปเองมันนะถ้ากดแรงจะกินเนื้อไม้ครับผม กินเนื้อไม้มากไปมันจะดูไม่เรียบกันนะ แล้วขัดเรียบนะ ขัดเรียบขัดเก็บงานนะให้มันเรียบไม่มีเสี้ยนนะลูบได้ไม่มีเสี้ยนไม่มีหลุมนะครับผมขัด ให้ไม้มันขาวนะไม่มี นี่เสี้ยนตรงนี้ครับแล้วก็น็อตเราปักไปบางที ยิงตะปูไปมีหัวตะปูออกมาแล้วก็ตัดออก เวลาจับนั่งอะไรจะไม่โดนตัวนะครับผม การขัดนะขัดก็ ขัดครับ ขัดด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับ ด้วยกระดาษทรายให้มัน หยาบก่อนนะแล้วก็ใช้ใบ ปัดหินเจียนะเป็นกระดาษทรายอีกแบบนึงนะ ขัดให้มันเรียบนะเก็บงานให้มันเรียบครับผม ครับผม นายสุภกรขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ